เฮ้ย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 มาดิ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  มาดิ นี่ มาบวกได้ เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันตรายว่ะ โอ้มันหมุนเลยอะ ต้องกราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม มายคราฟ และอยู่ในแอดออน แอดออน แอดออนอะไรวะเออนะครับ movie นะฮะทุกคนเออที่แบบทาง มายคราฟ เขาแบบทำให้เราเล่นฟรีๆเลยนะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยฮะว่าผมใส่ชุดเกราะมาเต็มชุดนี่เพื่ออะไรนะฮะเพราะเพราะว่า <coughs> เอ้ยอย่าลิ้นรวนดิเออเพราะว่าแอดออนนี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับทุกคน ดูในส่วนของกระทาก่อนนะครับผมดูเนี่ยคือสวยมากนะทุกคนอาวุธใหม่ มีการชาร์จด้วยนะครับปิ้วยิงไป คือมันโคตรแรงเลยทุกคนดูดิ ผมยิงให้ดูอ่ะ โหระเบิดนะทุกคนไฟไหม้เลย ชาร์จน้อยๆ ก็ได้นะ มันจะไม่แรงมากถ้าชาร์จเต็มก็ แรงจัดๆว้าว โอเคนะฮะอาวุธก็มีประมาณนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ในการฟันนะทุกคนทำให้ศัตรูนี่ลอยขึ้นนะครับ อ่ะโอเคมันก็จะมีพวกเนี้ยนะฮะไอเทมพวกเนี้ยประมาณนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะก็มีหลายอย่างนะทุกคน โดยเฉพาะ piglin นะทุกคนเยอะมากก็จะมีชาวบ้านแบบใหม่ด้วยนะฮะที่เออไม่ใช่ชาวบ้านแบบไหนคือมันจะเป็นพ่อค้านะทุกคนพ่อค้านะ นี่ก็จะเป็นหนังสือนะ แนะนำนะครับถ้าใครอยากอ่านก็อ่านไปนะครับทุกคน โอเค มาเริ่มต้นด้วยตัวนี้นะทุกคน โอ้อ้าวจมไปแล้ว <laughs> โอเคโอเคอ่าเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่โหตรงนั้นมันจม นี่นะครับผมวางเลยมันก็ อือเฮ้ยมันตีเราไม่ให้เข้าอ่ะเพราะเราใส่เกราะไง มานี่นี่เห็นไหมมันจะลอยขึ้นแบบนี้ทุกคนถ้าใช้อาวุธแบบนี้ เฮ้ย เอาดิ นี่มันจะลอยแบบนี้เลยเอา คือถ้าอยู่ใน โลกปกตินะก็ถ้าเราปล่อยไว้นานๆมันจะกลายเป็นไอตัวซอมบี้ หมูปกตินะโอเคเราจะไปที่ Nether ดีกว่านะทุกคน โอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ใน Nether แล้วนะครับมันจะมีพวก piglin ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนั้นเป็นม็อบใหม่นะครับ piglin แบบใหม่นะซึ่งมันจะอันตรายแน่นอนถ้าเราเข้าไปใกล้มันนะนะ โอเคเนี่ยก็จะมีอาวุธเป็นเหมือนจะเป็นทอนฟ้านะ <laughs> มันก็มีชื่อบอกอยู่แหละแต่ผมอ่านไม่ออกนะผมไม่โง่นะฮะเออโอเคไอ้พวกนี้ มาดิ นี่นี่มึนไปดิมึนไปดิ ไอตัวนี้ไอตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาใกล้ก่อนนะฮะ แล้วใช้พลังเวทของเรา นี่โอ้โหโดนตัวเองด้วย เดี๋ยวกินแอปเปิลทองก่อนนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ คือคุณไม่เกิดคุณไม่ควรมาที่นรกนะเพราะว่านรกเอ่อ ปรับใหม่คืออันตรายมากนะของอันเนี้ย นี่มีปืนมันฝรั่งนะทุกคน เออใช้ยังไงวะ มันจะมีเอ่อไอเทมอยู่แต่ว่าอันนี้มันสามารถยิงได้นะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนี่นะ ครับครับก่อนเฮ้ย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 มาดิมาดิมาดิ มาดิ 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 นี่ มาบวกได้ เอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันตรายว่ะ โอ้มันหมุนเลยอะ นี่นี่เคาะเคาะก่อนเคาะไปก่อน โป๊กไปก่อน ชาร์จและยิง บึ้ม โอเคนะครับผมคือเรารีวิวในส่วนของอาวุธอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วคือเราจะไปดูในส่วนของม็อบนะทุกคนที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนาะเออก็จะมีพวกนี่นะทุกคน นี่ถือที่ขุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นถือ กล้องนะไม่รู้ว่าทำอะไรได้เหมือนกันนี่ถือไฟ นะครับ ต่อไปเป็นตัวนี้ เป็นบอสนะทุกคน คือน่ากลัวมากนะผมสารรูป โอ้โห นี่ก็จะเป็นพิกลินตัวนี้ ยังไม่ใช่บอสนะแต่ตัวใหญ่นะ <laughs> อันตรายนะตัวนี้ถือหอกนะฮะ โอเคนี่ก็ถือค้อนนะทุกคน คือมันเยอะมากทุกคนคือแบบโอ้คุณมาเล่นเนี่ยคุณเล่นเล่นไม่ได้เลยนะ <laughs> แบบนี้เล่นยากมากบอกเลยถ้าไม่มีเพื่อนนี่คือแย่นะทุกคนถ้าคุณไม่ใช่แบบคนที่เล่นเก่งจริงอ่ะ คือคุณเล่นยากแน่นอนนะฮะ นี่จะเป็นตัวนี้นะทุกคนโอ้โห เหมือนว่าไอตัวตีกลองเนี่ยมันจะเพิ่ม buff ให้กับ Piglin พวกนี้นะทุกคนให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะ นี่โอ้โหตัวยังใหญ่ทุกคนดูดิ ดูเทียบกับขนาดตัวผมดิอันนี้ยังไม่ใช่บอสนะทุกคนอันนี้แต่ว่าจะเป็นบอสนะฮะแต่ว่ายังไม่ใช่บอสที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่งตัวบอสที่ตัวใหญ่ที่สุดคือ ตัวนี้ครับผมดูดิ มันตัวใหญ่มากทุกคนเอาดิ คือ ดูขนาดดิครับแบบ เทียบกันมันคือแบบโอ้โห มึงใหญ่เกินไปเปล่ากูจะสู้มึงไงเนี่ยเออแบบอารมณ์แบบโอ้โห กูจะสู้มึงไงอะ <laughs> คือแบบ ถ้าคุณมาเจออย่างเงี้ยคนเดียวผมว่ามันมันคงจะยากนะในการต่อสู้เราคงจะต้องหนีกันป่าราบกันทีเดียวนะ โอ้โห โอ้โห อย่างกับธานอสนะทุกคนถุงมือ คือมันอันตรายมากนะ อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่านะ ถ้าว่าคุณไม่เกิดจริงคุณอยู่ไม่ได้นะฮะ เออ คุณต้องมีเพื่อนด้วยผมคิดว่านะ ก็พอๆกับวาเดนละมั้ง แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะ ตีง่ายกว่าวาเดนนะฮะทุกคนคิดว่านะ เออ โอเค งั้นเอาเป็นว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังยังดียังดีเรายังเหลือเหลืออยู่ตัวหนึ่งนะ คือ Villager นะครับ แหม ผมก็รีบเหลือเกินนะ โอเค Villager แบบใหม่นะครับ เออ เหมือนว่ามันจะทำลายไหม เอ้ย ไม่ทำลายนี่หว่า เดินมาอยากจะทำลาย โอเค เราเหลือส่วนของ เอ่อ Villager ที่เป็นพ่อค้านะทุกคน เหมือนพ่อค้าเล่นะ นี่ก็จะมีของให้เราซื้อนะทุกคน พวกไอเนี้ย คือราคาก็ย่อมเยาดีนะทุกคน คือซื้อง่ายเลยนะ ใช้ Emerald แบบ สิบอันนี้ก็ได้ปืนมันฝรั่งแล้วนะฮะ แล้วก็ไอ้พวกขวานนะพวกอะไรเนี่ยเอาไปสู้นะฮะ ดีดี มันจะสุ่มมาเรื่อยๆนะ พวกของไอ้ ไอ้พวก Villager ที่มันขายของอะนะ โอ้ มันหายตัวได้ด้วยนะ <laughs> เฮ้ย ยากเหลือเกิน นี่นะ ของซื้อของขายก็จะต่างกันไป โอเค โอเคทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ